รวมมิตรภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ยดูกันยาวๆอย่าลืมกดไลค์กด sub และเข้าไปดูกันเลยครับ
มาเลยไอ้น้องอาตมาพร้อมแล้ว Wi-Fi ที่นี่แรงใช้ได้ต่อคอมเล่น Free Fire เลยละกันไว้เราเซนมูลากหัวคมๆว่าแล้วทำไมพระไม่บิณฑบาตตอนเช้ามัวลากหัว Free Fire อยู่นี่เอง ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อคุณเจอโจทย์คณิตศาสตร์สมชายมีแตงโม500ลูกสภาพสมชาย
แตงโมนี่มันแซ่บจริงๆ
ผู้สงสารสมชายมากจะเอาแตงโมไปทำอะไรวะตั้ง500ลูกเมื่อคุณไม่มีกล้องเว็บแคมแต่อยาก stream เห็นหน้าตัวเองใช้วิธีนี้สินี่เลยใช้กระจกสะท้อนหน้ามาแล้วก็เห็นการเล่นเกมด้วยอัจฉริยะสุดๆผมตอน6ขวบที่พยายามปรับสมดุลให้สวิตช์ไฟ
ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางวะทำไมต้องเอียงไปทางใดทางหนึ่งอยู่ตรงกลางสิวะ
ใช่ครับตอนเด็กผมก็เคยทำพยายามปรับให้มันอยู่ตรงกลางแต่มันไม่อยู่ตรงกลางอะดิมันต้องมีเปิดแล้วก็มีปิดอาหารฟรีสำหรับผู้พักไร้ญาติคนพิการคนชราติดต่อได้ที่นี่
อาหารฟรีแต่อยู่ตรงที่ถังขยะเนี่ยนะ
ใช่แล้วมาหยิบไปได้ฟรีๆเลยทุกคน
จะบ้าแล้วไอ้ชาย
ผมที่ฝืนกินอาหารที่ไม่อร่อยเพราะเสียดายเงิน
เขาทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างเพราะเสียดายตังค์แฮมเบอร์เกอร์บ้าเลยตั้ง200ต้องกินให้หมด
ใช่ครับอาหารบางอย่างก็แพงจนเราเสียดายที่กินมันไม่หมด
เฮ้ยนี่แม่สั่งอะไรมาเนี่ยก็ของเล็กๆน้อยๆจากสำนักอะนะตดพระบิดากินจักรแร้พระบิดาเดี๋ยวแม่เข้าลัทธิพระบิดาแล้วเนี่ยแม่ไม่ได้เข้าแม่ไม่ได้เข้า
ผมไม่เชื่อแม่แม่โมใช่ครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีข่าวของพระบิดาที่ว่าเป็นลัทธิแปลกๆให้กินนั่นกินนี่อ่ะหูสยองไม่มีใครลุงป้าเวลาเล่นโทรศัพท์
ไอตัวนี้มันตัวอะไรวะทำไมกูมองไม่เห็นวะมาใกล้อีกนิดดิ
สภาพหน้าลุงและป้าดูเครียดผิดปกติเพราะมองตัวหนังสือในโทรศัพท์ไม่ออก
เพื่อนโน้ตบุ๊กมึงเป็นอะไรเนี่ยอ๋อแค่แบตบวมนิดหน่อยยังใช้ได้อยู่เพื่อนใช้ได้ก็บ้าแล้วมันจะตุ้มตอนไหนวะเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่เพื่อนไม่ต้องซ่อมหรอกมันบวมนิดหน่อยเอง
นี่มันแบตบวมครับไม่ได้โมเพราะว่าผมอ้วนแล้วก็ตุ้ม
วิธีปิดประตูวิธีกินข้าวต้ม
ว่าไอ้คน 1,700 คนกับ 3,800 คนมันไม่รู้วิธีพื้นฐานในการใช้ชีวิตก็เลยต้องมาดูเด็กคนนี้แทน
ไม่หวานบอกบังได้นะ
โอ้บังพอแล้วบังกูจะเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ฮะอะไรนะใส่หวานอีกเหรอได้เลยไม่บังพอว่านี่ไม่ใช่โรตีแล้วกูคิดว่ามันเป็นโรตีเคลือบนมข้น
ผมที่ไปซื้อของตอนไปคนเดียว
หยิบแค่พอใช้ได้พอดีตังอะนะ
ไปกับแม่
หยิบทุกอย่างใส่รถเข็นอะไรที่ชอบขนมที่ชอบของกินที่ชอบไอศครีมเอามาใส่ให้หมดเลยเพราะว่าแม่จ่าย <laughs> ฮ่าแล้วไม่ได้เสียตังค์สักบาท
ใช่ครับไปคนเดียวเนี่ยประหยัดเหลือเกินพอไปกับแม่ปุ๊บรีบหยิบของที่อยากกินเลยครับ
เพราะว่าแม่เป็นคนจ่ายแล้วไม่เสียตังค์
ได้เวลาแก้แค้นนี่จอดผิดที่กูล็อกเลยแม้มึงจะเป็นรถตำรวจก็ตามมึงโดนล็อกแน่แค้นที่สะสมมาวันนี้ได้แก้แค้นแล้วสินะ
โดนเองบ้างรู้สึกไงบ้างล่ะเฮ้ย
สีหน้าของผมเมื่อผมเผลอเดินไปเตะโต๊ะในห้องเรียนแล้วนิ้วนั้นคือนิ้วก้อย กั้นใจไว้เดี๋ยวมันก็หายเจ็บ ส่วนมากนิ้วที่โดนน่าจะเป็นนิ้วก้อยนะครับเพราะว่าประโยชน์ของนิ้วก้อยก็คือทนรับ damage นี่เอง อร่อยกลมกล่อมไม่ต้องใส่รสดี แต่กูใส่ผงชูรสแทนนี่น้ำตาลไม่ต้อง พอดีแพ้น้ำตาลแลคโตสอะไอ้น้องเอ้ยกินทีมีผมร่วงหมดหัว เมื่อเห็นโรงหนังมีนโยบายให้นั่งเป็นคู่ๆผมที่ไปดูหนังคนเดียว
แล้วกูต้องนั่งกับใครอะกูเป็นคนโสดโปรโมชั่นนี้มันทำร้ายคนโสดชัดๆกูไปดูแล้ว
เรียบร้อยเสียลูกค้าคนโสดไปเพียบเลยมาครับผมมากินแฮมเบอร์เกอร์กันครับรสสเต็กเก๋เฮ้ยอะไรวะน่ะสเต็กไก่ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเหลือแค่นั้นข้อ 6 ถามว่าข้อใดคืออาการของความเครียดกอไก่ตลกขอไข่เศร้าคอควายรอยยิ้มงองูหัวเราะตอบขอไข่เศร้าผิดเราไปดูคำตอบที่ถูกต้องกันดีกว่าคอควายรอยยิ้ม What the hell รอยยิ้มคือความเครียดถ้ากูยิ้มก็แสดงว่ากูมีความสุขสิไม่ใช่ความเครียดที่คนออกข้อสอบนี่มึงโดนเมียด่ามาใช่ไหมที่นี่ลพบุรีไอ้น้องมามึงเข้ามาเลยกูไปเก็บ airdrop หลังวัดมาเมื่อกี้กูมีอาวุธพร้อมต่อกรมึงแล้วมึงจะไล่กูเหรอกูจะไล่มึงก่อน
ทำไมลิงแถวนี้มันเถื่อนจังวะลิงลพบุรีนี่โหดจัดๆเลยเดี๋ยวมันก็ยกพวกตีกันเหมือนโฟคิงอีก
นักศึกษาหญิงอาหรับเรียนจบกันจึงถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกยามคิดถึงกัน
กูว่าไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้งถ่ายภาพมาสะดำปิดปีอย่างเงี้ยกูไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ลูกค้ารับอะไรดีครับปลาชนิดไหนเลือกเลยลูกค้า
อยากได้ปลาทูน่าสักตัวแต่ไม่มีเงินจ่ายขอฟรีได้ไหม
ได้เลยลูกค้าแต่จ่ายไปตูดแทนก็ได้
วัดอะไรนะจ่ายอะไรนะ
จ่ายไปตูดไงเอามานี่
ไม่จ้า
เรียบร้อยครับแมวตัวนั้นได้ปลาฟรีพร้อมแสบตูดสีหน้าของคุณเมื่อคุณพยายามมีความสุขกับการอ่านหนังสือ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะจบบทนี้ทีวะ
กูไม่น่าอ่านหนังสือคณิตศาสตร์เลยว่ะใช่ครับตอนนี้น้องๆอาจจะไม่อยากอ่านหนังสือนะแต่พอโตขึ้นน้องๆต้องอ่านหนังสือให้มากๆเรียนรู้ให้มากๆเพื่อจะได้เติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นไงมีความรู้และสาระช่องพี่นี่มันดีจริงเฮ้ยนี่หนูทำไมกูมีเพื่อนเยอะจังเลยอ่ะ
ลายกูเลยลายกูเลย
เป็นใครวะ หมาลายเหมือนกันกับวัวเลยวัวมันก็เลยคิดว่ามึงออกไปนอกกรงได้ยังไงทำไมกูออกไม่ได้ทั้งๆที่มันเป็นหมาผมเวลาเห็นใครสักคนพิมพ์แบบนี้สักพักใหญ่ๆแล้วอยู่ดีๆมันก็หายไปเหมือนพิมพ์แล้วลบความรู้สึกของผมน่าสงสัยแสดงว่ามันมีความลับอะไรอยากบอกกูแต่มันบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นช่างมันไปเถอะเรื่องของมันห้องน้ำที่ Easy Boy ไม่อยากเข้า
วายเอาออกไปก็แมงมุมเอามันออกไปจากห้องกู
ถ้าผมเจอแมงมุมแบบนี้ผมรีบวิ่ง4 คูณ 100หนีเลยผมกลัวแมงมุมผมไม่อยากเจอแมงมุมเอามันออกไปรักนี้ฉันจะรักษาจนแก่เฒ่านะ เอ้ยน่ารักจังเลยรักในวัยนี้กินข้าวหมดจานแม่ชม <laughs> วิธีทอดไข่ยังไงให้ไม่โดนน้ำมันลวกการทอดไข่แบบ3ตารางวาไงไอ้น้องแบบอยู่ห่าง3ตารางวาเลยเดี๋ยวกูทอดแบบลอยฟ้าเอาก็ได้มันจะกลัวน้ำมันกระเด็นอะไรขนาดนั้นวะเมื่อคุณเห็นแมงมุมในห้องคุณแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้คุณหาไม่เจอ เห็นตัวมันกูก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่มันหายตัวไปโดยที่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนน่ากลัวกว่าถ้ามันโผล่มาตอนกลางคืนตอนกูนอนแล้วก็ไต่เข้าหน้ากูว้ายสยองเฮ้ยเพื่อนถ้าเครียดนายก็เลี้ยงแมวสิ
กูเครียดหนักกว่าเดิมอีกไอ้แมวนี่มันทำลายตัวกู
ไม่ได้เครียดกับแมวไอ้เพื่อนเครียดเงินในบัญชีในกระเป๋าที่จะไปซื้อเก้าอี้ใหม่ <laughs> ตัดผมเชิญด้านในแต่ตัดใจผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆครับไปร้านอื่นไป
ไม่ทำไมช่างตัดผมถึงแทงใจดำผมขนาดนี้ผมตัดใจจากเธอไม่ได้แต่ผมต้องการที่จะตัดผม
งั้นเชิญด้านในเลยครับ
ได้เลย
สวัสดีครับผมสงศักดิ์วันนี้รายงานข่าวอยู่ที่โรงเรียนบ้านกูจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับว่าบ้านมึงจริงไหมแต่บ้านกูไม่ใช่แบบนี้แน่นอนรายงานข่าวจากสมศักดิ์บรัมบรีนี่มันโรงเรียนอะไรวะเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าวะ <laughs> นวัตกรรม
Made in Thailand แดนหมาเครื่องยนต์ขี่รถกันมาหนึ่งคนและเครื่องยนต์หมาโคตรแรง
ที่นี่ไทยแลนด์ไอ้น้องเขาไม่ใช่เครื่องยนต์นะเขาใช้หมาบอกเลยว่านี่เป็นนวัตกรรม 2088 ที่แท้ทรูไม่รับโอนไม่รับสแกนหมอดูทักไว้ กูว่าหมอดูเป็นสัมภากรแน่นอนสิ่งที่ตัวเองคิดเมื่อไว้ทรงผมทรงนี้อ๋อหล่อเหลือเกินอ่ะยังก็ได้แบบยุโรปสิ่งที่คนอื่นเห็น
กูนึกว่าหม่ำจกมกแต่งตัวเป็นยาจกไล่ค้นขยะแถวบ้านนี่หน้ากูไม่ให้หรือว่าทรงผมมันไม่ให้วะเนี่ย
ชีวิตช่วง work for home ตอนประชุมออนไลน์
ให้ในเพื่อนเราว่าน่าจะทำแพ็กเกจออกมาแบบนี้นะลูกค้าน่าจะสนใจ
ตัวจริง บวมครับไม่ได้โม้พ่อผมอ้วน
ตอนออนไลน์เห็นแต่หน้า
พอมาเจอตัวจริงโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยนี่ผู้ชายหุ่นหมีชัดๆเฮ้ยเพื่อนช่วงนี้กำลังเบียวไมค์ครับเลยจัดมาเลย2แก้วเอาน้ำกับลาวามันนี่กูจะได้กินน้ำรสชาติหินของแท้แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมเอาถ่านไฟร้อนๆเนี่ยไปแช่ในน้ำและหวังว่ามันจะเป็นหิน
มันไม่เป็นครับมันเป็นถ่านเหมือนเดิมนี่ไมค์ครับมันหลอกกูใช่ไหมเนี่ย
นักวิชาการวิจัยแล้วว่ากระทงแบบนี้จะไม่เกิดขยะในแม่น้ำลำคลองและไม่เกิดมลภาวะ
ไหนว่ากระทงแบบไหนวะโอ้ my god กระทงนี่ราคาเป็นหมื่นแน่นอนว่าแล้วทำไมกระทงมันไม่เป็นมลภาวะเพราะมันโดนเก็บไปโดยเด็กเก็บกระทงนี่เองเด็กเก็บกระทงคงบอกว่าหวานเจี๊ยบเฮ้ยทำไมคิดตังค์ช้าจังวะ
แป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้าผมกำลังเจอ creeper เดี๋ยวขอกำจัด creeper นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะไปคิดเงินให้นะว่าพนักงานกำลังเล่นไมค์ครับอยู่
คิดตังค์ให้กูไม่ได้
นี่คือกรสี่ขยี้ใจผมว่าผมหล่อบ้าบอไปดิดื่มโออิชิชิมิหล่อยจังชาติชัยอ่อนแก้วหล่อแล้วหล่อจังอื้อหือสังขังทำมังพุทโธหวานเจี๊ยบ เมื่อผมพยายามถ่ายงานส่งอาจารย์
คลิปที่ไม่ผ่านมีมากกว่า100คลิปแต่จะถ่ายให้ผ่านแค่คลิปเดียวมันยากขนาดนั้นเลยหรือวะทุกคนเคยเป็นหรือเปล่าเวลาจะถ่ายคลิปส่งครูแล้วมันถ่ายไม่ได้สักทีอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะผมนี่เป็นประจำเลย
ผมเวลาโมโหแล้วจะทุบหรือจะปาของแต่จำได้ว่าของชิ้นนั้นซื้อมาแพงมากเฮ้ยโมโหเด้ ใจเย็นๆไว้อานนท์ของชิ้นนี้ราคา 20,000 ถ้าทุบไปมึงจะหาเงินที่ไหนมาซื้ออีก
ใช่ครับใจเย็นขึ้นมาทันทีพอรู้ราคาสินค้าว่ามันแพงแค่ไหน
Burger in Burger เพราะว่ามันมีเบอร์เกอร์อยู่ในเบอร์เกอร์เขาเรียกว่าเบอร์เกอร์ซอนเบอร์เกอร์และก็ชีสเบอร์เกอร์แผ่นทดสอบสายตาหากคุณมองภาพนี้แล้วเห็นเป็นกล้วยอ่ะฮะมันเป็นกล้วยนักวิจัยยืนยันว่าคุณกำลังลืมตาอยู่
ก็ดีวะถ้ากูไม่ลืมตากูจะเห็นมันเป็นกล้วยได้ยังไง
ใช่แล้วนักวิจัยถูกต้อง
มันบ้าติปองฉันอยากทราบจริงๆว่าไอ้เสานี้มันอยู่ก่อนถนนหรือว่าถนนมาก่อนเสาอันนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จริงๆใครโปรดทราบมีข้อมูลหรือพิกัดส่งให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขอน้อมคำนับและส่งรอยยิ้มหวานๆให้กับฝ่าละอองธุลีพระบาทเลยเป็นไงผมให้ AI พากย์เสียงแจ่มไหม
คนอื่นที่มีความทรงจำเกี่ยวกับหมา
เฮ้ยหมาน่ารักน่ากอดไปแล้วหมาน่ารักน่ากอดน่ารักจังเลย
ผมที่มีความทรงจำเกี่ยวกับหมา
อย่ามาใกล้กูนะอย่า อย่ากัดขากู ความทรงจำของผมไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนเย็นนี้กินข้าวกับอะไรวะข้าวปลาทูสิงคโปร์เพื่อนฮะปลาทูอะไรนะก็ข้าวปลาทูสิงคโปร์ไงเนี่ยมันพ่นน้ำมันเนี่ยฟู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 ว่าสมองมันไปแล้วกูว่า
เอเลนต่อยศัตรูก่อนที่จะแปลงร่างเสร็จ
แปลงร่างกูต่อยเลยว่ะ
พระเอกในอนิเมะเรื่องต่างๆที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นนะเพื่อนนะให้มันแปลงร่างแล้วมันพูดจุดประสงค์ของมันก่อนแล้วเราค่อยดำเนินเรื่องต่อไม่ใช่ว่าจะชกมั่วๆแบบนั้นเลยนะเพื่อนเอเลนคงจะบอกว่าเฮ้เรื่องนั้นน่ะเหรอกูคือพีเสดิร์ด
ห้องน้ำชายในงานคอสเพย์เอยโยอะไรนะเมื่อกี้ฉันจะถ่ายรูปกับเธอเธอเสียงน่ารักมากเลยนะ
โอ้โหได้เวลาล้างหน้าแล้วล่ะหลอกพวกผู้ชายได้เยอะเลย
ไม่เธอเป็นราอู
แม้วันนี้จะเป็นวันที่เศร้าของเขาที่มากินข้าวคนเดียวแต่เขายังมีการ์ดจอ
กูมีความสุขเว้ยผู้ชายทั้งหลายก็ต้องการการ์ดจอแรงๆไปใส่คอมตัวเองทั้งนั้นแหละฟงแฟนอะไรไร้สาระมีการ์ดจอเทพๆดีกว่า
ดีสินะครับปณิธานของชายโสด
เรียนดนตรีมันก็ง่ายๆ
เป่าเข้าไปสินักเรียนเป่าที่คีย์จี
คีย์จีแล้วนักเรียนเป่าสิปล่อยกูไปปล่อยกูออกไปจากที่นี่
เมื่อคุณฟุบหลับไปบนโต๊ะในคาบเรียนแล้วพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็หมดคาบแล้ว เดินทางข้ามเวลามันได้ผลจะใช้วิธีนี้มานานแล้วและฉันก็ติดศูนย์ไป10ตัวเลยเมื่อมีคนห้ามนักเรียนนั่งรถประจำทางเพราะกลัวเด็กติดโควิดนักเรียนที่มาโรงเรียนด้วยวิธีใหม่
ไม่ให้ขี่รถรวมกันกูขี่ม้าไปทีละตัวก็ได้วะ
คุณพิธากำลังถ่ายรูปเท่ๆ
มีไผอยู่บ่ครับมีไผอยู่ข้างในบ่ครับมีไผบ่ครับ FC คุณพิธาที่อยู่ข้างนอกอยากถ่ายรูปด้วยเต็มเลย
ผมเวลาถ่ายรูปตัวเองดีๆได้สักรูปแล้วเอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ทุกที่เลย
ฮ่า Facebook Instagram TikTok กูจะตั้งโปรไฟล์เดียวกันให้หมดเลยเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ากูเป็นใคร
ใช่ครับมักจะมีเพื่อนแบบนี้คนหนึ่งเสมอ
แบบมันชอบมีมรูปหมาอะไรเงี้ยมันก็เอาไปตั้งโปรไฟล์หมดเลย
เรามีเครื่องรูดบัตรเครดิตจะจ่ายด้วยบัตรอะไรคะ
จ่ายด้วยการ์ดยูกิครับการ์ด Blue Eyes White Dragon ของผมจ่ายได้กี่บาท
มันใช้ไม่ได้ค่ะไปเอาเงินสดมาเดี๋ยวนี้
ผมตอนไม่มีอะไรทำนอนสบายๆที่ห้องนี่กว่าแอร์เย็นๆผมตอนมีเรื่องให้ทำเยอะแยะกูก็นอนเหมือนเดิมอ่ะชีวิตกูมีแต่นอนมีแต่นอนมีแต่นอนกูไม่ทำอะไรกูจะนอนกูจะนอน
ไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
เมื่อเธอบอกว่าชอบผู้ชายแซ่บๆแซ่บพอหรือยังจ๊ะ
กูนี่ผู้บ่าวหน้าลาบเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกูสิเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกูเลย
ผู้บ่าวแซ่บของแท้ฮะเมื่อต้องปรึกษางานกันในกลุ่มเด็กเรียนที่พยายามทำให้ทุกคนจริงจังกับงาน
นี่นะเพื่อนนะรายงานเล่มเนี้ยเราต้องส่งก่อนวันจันทร์เราต้องรีบทำอย่างเป็นระบบ
ผมกับเพื่อน
<laughs> เท่าไหร่เพื่อนฉันจ่ายกี่บาทเพื่อนมันถึงจะผ่านงานเนี้ยไม่เน้นเข้าร่วมครับเน้นจ่ายตังค์อย่างเดียวแล้วก็หายตัวจะเจอตัวกูแค่วันที่ออกตังค์กับวันที่ present เท่านั้นแหละ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
นี่คือระดับเสียงต่างๆเสียงคุย
เบานิดนึง
เสียงตะโกน
ดังขึ้นมานิดนึงเสียงพ่อจาม
ว้าชิวว้าว
กูนึกว่าเสียงนิวเคลียร์ลง
นี่คือวิธีป้องกันกระเป๋าหาย
กูติดหน้ากูไว้ทุกกระเป๋าเลยใครจะขโมยกระเป๋ากูมึงคิดดีๆถ้าหน้าไม่ตรงกับกระเป๋ามึงโดนจับแน่นอน
เฮ้ยเป็นวิธีแก้ที่ดีฮะกล้วยบานาน่าพิซซ่า320 บาท
โอ้คนอิตาลีบ่ถูกใจสิ่งนี่ทำไมกันทำไมประเทศไทยจึงเอาพิซซ่ากูไปทำแบบนั้นหน้าสับปะรดยังพอว่าหน้ากะเพรายังพอว่าแต่หน้าทุเรียนกูรับไม่ไหว มึงทำไปทำไม
โรบินฮูดปล้นคนรวยไปช่วยคนจน คนจน
ขอบคุณมากนะโรบินฮูดตอนนี้ผมรวยแล้ว
โรบินฮูด
มึงอะไรนะเอาอีกทีดิมึงรวยแล้วใช่ไหมโอเคกูจะปล้นมึงไปช่วยคนที่จนกว่าเดี๋ยวนะเอาเงินจากคนรวยไปให้คนจนพอคนจนรวยก็ปล้นคนรวยไปช่วยคนจนอีกทีและสรุปใครได้ตังค์วะ10วิธีหลอกไก่วิธีที่1กูไม่อยากดูวิธีที่2ถึง10เลยเว้ยกูน่าอนาถแทนไก่แม่งเปิดภาพข้าวสารมาไก่แม่งจิกป๊อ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 กไม่ได้ <laughs> น่าสงสารไก่จริงหน้าที่ของสมาชิกภายในครอบครัวให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้องว่าใครทำอะไรบ้างเริ่มเลยหน้าที่ก็จะมีทำอาหารซ่อมรถขับรถกวาดบ้านจัดจานอาหารใครเป็นคนทำหน้าที่นี้คุณพ่อค่ะคุณพ่อหนูทำทุกอย่างเลยค่ะแม่กับหนูนั่งดูอย่างเดียวหนูจะเอาความจริงมาพูดสิคะ <laughs> ทุกครั้งที่คุณเข้าห้องน้ำอีนุชทำอะไรอ่ะอย่าเข้ามาใกล้กูกูกำลังขี้อยู่ถ้ามึงเผลอหลุดเข้ามาในนี้มันจะเละเป็นขี้แน่นอนอย่าเข้ามากูมีที่ฉีดน้ำอย่าเข้ามาเด็ดขาดไม่เข้าก็ได้นุช
ผมในตอนเด็กที่กดปากกาลงกับโต๊ะแล้วปล่อยมันแล้วมันก็เด้งขึ้นความรู้สึกของผมมันเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติประวัติศาสตร์ต้องจดจำชื่อฉันไว้
ใช่ครับเวลาที่ผมเล่นแบบเนี้ยผมนึกถึงจรวดขึ้นมาทันทีเลยมันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะเหมือนมาก
เมื่อจิตสงบกายก็จะเบา
มาโรงเรียนเพื่อตามหาความฝันของแท้
เฮ้ยหนุ่มคนนี้มันอัจฉริยะจริงๆไม่มีที่พิงใช้ขวดน้ำก็ได้วะแม่ตะโกนบอกผมว่ามาสวัสดีญาติที่มาบ้านหน่อยลูกสิ่งที่ผมทำ
สวัสดีครับและลาก่อนผมจะไม่คุยอะไรทั้งนั้นแม่เพราะว่าผมเป็นพวก introvert
ใช่ครับเวลาญาติมาบ้านมากันประมาณ 5-10 คนผมก็หวัดดีแล้วก็กลับเข้าห้องเหมือนเดิม
ไม่อยากจะคุยด้วยอ่ะคุยด้วยแล้วก็โดนด่า
พาครอบครัวมาทะเลถ่ายเซลฟี่ลง Facebook สักหน่อยอ่ะทุกคนยิ้มมึงถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องเว็บแคมโน้ตบุ๊กเนี่ยนะมึงลงทุนเกินตั้งสถานะยังไงให้ทุกคนรู้ว่าเรารักกันนี่เลยตั้งโปรไฟล์แบบนี้เมื่อมันตั้งสถานะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไงล่ะพวกเรารักกันใช่ไหมล่ะที่รัก
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ากูเจอโพสต์แบบนี้กูกด report เลยเมื่อคุณไปร้านอาหารนี่น้องครับขออะไรสักอย่างที่พี่ไม่เคยได้ลิ้มรสหน่อยครับ
จัดไปพี่ชาย นี่ไงพี่สิ่งที่พี่ตามหาอยู่
<laughs> ขอบใจน้องมากๆเลยมันเป็นรสชาติที่อร่อยมากโดนหวยแดกมา10 กว่ารอบเพิ่งได้ลิ้มรส <laughs>
จัดไปเลยพี่รสชาติแห่งความสุข
ฮะมึงเป็นใครเนี่ย
กูก็เป็นมึงไงเพื่อนใช่กูก็เป็นมึง
หวยกูก็เป็นมึงอะมึงเป็นใครอะเรียบร้อยครับนกงงนกพม่างง
รถคันนี้สีชมพู
โอ้พี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะพี่โอ้โหแล้วคันนี้เป็นสีโอ้โหพี่โอ้โห ผมเป็นสีขาว
แก้วเป๊ปซี่แต่กูกินโค้ก
เป็นไงล่ะขัดแย้งกันสุดๆสองแบรนด์นี้มันยิ่งตีกันอยู่
กินผสมรวมกันไปซะจะได้ปองดองกัน
นักวิจัยยืนยันแล้วว่าการอยู่คนเดียวแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่สองคนความรู้สึกหลังจากได้รับข้อมูลดังกล่าวโอ้ให้ตายเถอะเขาพูดมีเหตุผลจริงๆฉันเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
นี่มันนักวิจัยจากโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือเปล่าวะชานมอร่อยไหมหลานรักนี่มึงเอาภาพอะไรให้กูดูเนี่ย ก็ชานมไข่มุกไงชานมอะไรเนี่ยมันขี้แพ้อร่อยกลมกล่อมไหมเหรอมึง
โอ้ยกูปวดหัวเด้โอ้ยกูปวดหัวเด้ทำไมก๊อกน้ำมาอยู่ตรงนั้นแล้วอ่างน้ำมาอยู่ตรงนี้โอ้ยปวดหัวเด้ใครจ้างมันมาวะช่างมันเชื่อตู่หรือไงวะ ไอ้คูอย่าดื่มน้ำหลังจากกินปลาเด็ดขาดเพราะว่าน้ำจะทำให้ปลามีพื้นที่ในการว่ายหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกบลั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 กในท้องของคุณ
ใครมันจะกินปลาสดๆลงไปในท้องพร้อมน้ำ1 ลิตรวะ
มีได้อายคนอีสานแหมกินปลาซิวดิบแล้วก็กินน้ำลงไปน้ำ1 ลิตร
โอเคกูเข้าใจแล้ววันเกิดบวกเดือนเกิดลบ5เท่ากับอายุเนื้อคู่ของคุณลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ
โอเค2บวก4ลบ5เท่ากับ1ฮะ เนื้อคู่กูเท่ากับ1 ขวบกูจะไปหาจากที่ไหนเลยเนี่ยในโรงพยาบาลแถวนี้มีเปล่าวะเรียบร้อยครับเกิดเปโดชนิดใหม่นี่คือเคสคอมที่รับประกันว่าไม่ร้อนแน่นอนไม่ร้อนเพราะกูทำมาจากโถส้วมเติมน้ำลงไปคอมมึงก็ไม่ร้อนและสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะนี่มันคอมระบบขี้นี่วะ รูปปั้นปกติเป็นรูปปั้นนายทหารพยุงทหารอีกคนหนึ่งอ่ะฮะก็ปกติดีนี่เมื่อห่มผ้าห่มเอ้ยโยโยโยทำอะไรกันน่ะมันก็เหมือนเดิมแหละเพื่อนแค่ห่มผ้าเฉยๆกูคิดลึกไปไกลเลยนะเนี่ยเมื่อคุณพยายามจะเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในเกมออนไลน์สังคมในเกมบางส่วนเฮ้ยช้าก่อนนายที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นน่ะที่นี่เราเปิดไมค์ด่ากันเท่านั้นน่ะได้จะมาทำตัวดีไม่ได้เพราะฉะนั้นหยิบ AK แล้วขึ้นรถกูซะใช่ครับเกมบางเกมเราพยายามเป็นคนดีเท่าไหร่แต่สังคมภายในเกมนั้นไม่ดีเราก็ต้องทำตามเขาฮะแอร์มึงระบบอะไรเพื่อน ระบบไอ้น้ำเพื่อน
กูว่าไม่ใช่ระบบไอ้น้ำนะกูว่าระบบน้ำรั่วมากกว่ามึงโทรเรียกช่างประปาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมไม่โทรเรียกช่างไฟเพื่อน
น้ำไหลขนาดนี้ช่างประปาดีกว่าแมวผมหายครับตามหาแมวผมให้หน่อย
แล้วมันสีอะไรล่ะลูก
มึงไม่แปลกใจเลยเหรอว่าเขาวาดแมวแบบนี้
ไม่เพื่อนกูแค่อยากรู้สีมันเฉยๆกูจะได้ตามหาถูก
What
เมื่อคุณไปเที่ยว10 วันแล้วลืมให้อาหารหมา
ข้าวกูอยู่ไหนนุชเอาข้าวกูมาไม่งั้นมึงจะเป็นข้าวกูใจเย็นสิชิบะกูกำลังเทข้าวให้มึงอยู่เนี่ย
หมารู้สึกโกรธคุณเมื่อคุณไม่ให้อาหารมัน10 ปีก่อนเด็กชาย3 คนถ่ายรูปด้วยกัน10 ปีต่อมาเด็กชาย3 คนก็มาถ่ายรูปด้วยกันแต่เดี๋ยวนะนี่มันใช่เด็กชาย3 คนนั้นจริงๆเหรอวะ
ยังไงกูก็เห็นเป็นผู้หญิงอ่ะ
มันคือกับดักเพื่อนตื่นนอนในตอนเช้าคนอื่น
Good morning นะที่รักตื่นหรือยังจ๊ะ
อ๋อตื่นแล้วครับของผมแบตเต็ม 100% เท่ากับชาร์จพลังให้ชีวิตไปอีก1 วัน
ไม่มีหรอกแชทฟงแชทแฟนแค่มีแบตเต็ม 100% ก็ดีใจละนี่เพื่อนบ้านมึงบูชาพระอะไรวะ
พระอิศวรเพื่อนกูบูชาพระอิศวรพระเจ้า number one จงเรียกกูว่าพระเจ้าผมได้ยินเสียงคนทำกับข้าวอยู่ในครัว
เฮ้ยกูจะได้กินข้าวฟรีแล้วหวานไหนไปดูซิ
แต่เพิ่งนึกได้ว่าอยู่บ้านคนเดียว
ชิบหายแล้วกูไม่มีใครอยู่บ้านด้วยนี่หว่าแล้วใครทำกับข้าวในห้องครัวกูวะ
เรียบร้อยครับถูกจับไปทำก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆคนนอนดูทีวีสมัยก่อนนอนดูลายนี้ไม่รู้เรื่อง
ขอพลิกโทรทัศน์มาด้านนี้เลยละกัน
นี่พี่มึงพลิกโทรทัศน์หลังเต่า
อย่ากะโน้ตบุ๊กเลยนะพี่ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะ
ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นจนกว่าทนายของผมจะมาถึง
นี่แกเป็นคนทำใช่ไหม
ไม่พูดไม่บอกรอทนายก่อนเดี๋ยวค่อยบอกไม่งั้นจะเสียเปรียบทางด้านคดีผมไม่บอกคุณหรอก
กูก็เห็นอยู่เต็มตาว่ามึงกัดน่ะหมาเปรตมึงไปอยู่วัดเลยนะมึง
ซูชิแบบใดซูชิ banana หอมหวานมันอร่อยเหมาะสำหรับกอริลลากินเท่านั้น
จิตแพทย์ถามว่าคนไข้ได้รับกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงมาจากอะไรครับถึงเศร้าได้ขนาดนี้ความรู้สึกของผม
ปากกาที่ผมชอบกำลังจะปิดกิจการแล้วผมจะใช้ปากกาอะไรเขียนล่ะครับ <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองใครเคยใช้ปากกาลายนี้บ้างครับตอนนี้เขาปิดกิจการชั่วคราวนะไม่ได้ปิดกิจการจริงๆถือว่าเป็นปากกาในตำนานที่ใครหลายๆคนเคยใช้นะฮะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเมื่อคุณกำลังจะโดนผีในเกมจับได้คุณก็เลยดึงปลั๊กคอมออกทันทีอาคมง่ายๆแต่ยากจะขัดขวางได้แกไม่มีวันได้หลอกฉันหรอก <laughs> ใช่เป็นวิธีที่ง่ายจริงๆเจอผีปุ๊บถอดปลั๊กปั๊บ power supply กรีดร้องมึงถอดทำไมแล้วคอมก็พังไปเลย H2 บวก O2 เท่ากับโฮโฮเพราะว่ามี H 2ตัวแล้วก็ O 2ตัวเป็นไงครับครูผมฉลาดไหม
นี่กูเล่นกับมึงไหมเนี่ยเพื่อนทั้งห้องจ้องมองเธออยู่เธอไม่เห็นเหรอ
เออว่ะไม่อายเพื่อนทั้งห้องเหรอวะเดี๋ยวไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันน่ะเมื่อแม่เอาเด็กข้างบ้านมาเปรียบเทียบกับคุณว่าดีแบบนั้นดีแบบนี้ความรู้สึกของคุณดีนักก็เลี้ยงมันไปเลยไปกูจะย้ายไปอยู่ดวงจันทร์แล้วถ้ามันดีขนาดนั้นเอามันมาเป็นลูกเลยไหมแม่ใช่ครับบางครั้งแม่เราก็เปรียบเทียบกับเด็กข้างบ้านซึ่งมันแค่ล้างจานเฉยๆกูดีกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านไม่เห็นชมกูเลย
จีบได้นะคะหุงข้าวเป็นค่ะ
นี่มึงหุงข้าวเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะจับตัวเป็นก้อนหอมนุ่มอร่อย
กูนึกว่ามึงไม่ได้หุงข้าวกูคิดว่ามึงทำขนมปังอยู่จับตัวเป็นก้อนสีเหลืองไหมด้วยนั่นน่ะผมเวลาโดนเพื่อนล้อแล้วบอกว่าเล่นๆน่ะแค่นี้เองจะโกรธนะสิ่งที่ผมจะทำกูจะขายมึงให้กับปีศาจเพื่อแลกกับข้าวแค่เม็ดเดียวก็เอากูจะขายมึงความโกรธแค้นนี้ถูกสสารในเกมแน่นอนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบักพร้าวน้ำกัน เก็บไปทั้งต้นเลยครับผมขี่ข้านปีนวอดมึงเก็บไปทั้งต้นมะพร้าวแล้วมึงจะเอามะพร้าวที่ไหนอีกวะเรียนคอมวันแรก
จะได้เล่นเกมชิวๆแล้ว
เรียนศิลปะวันแรก
วาดภาพชิวๆสบายๆ
เรียนคณิตศาสตร์วันแรก
เอากูออกไปจากที่นี่กูไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์เอากูออกไป
ขอถามน้องๆหน่อยครับน้องๆชอบเรียนคณิตศาสตร์กันไหมส่วนผมเหรอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อนิเมะตาโตแบบนี้น่ารักใช่ไหมแล้วมาดูความเป็นจริงโอ้ทำไมตาโตขนาดนั้นกูนึกว่าเอเรียนถ้ามันอยู่ในความเป็นจริงตามันก็จะโตประมาณนี้แหละผมตอนทำข้อสอบออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษ Google Translate มาแล้วจ้าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นว่ากูแปลภาษาเอาทำข้อสอบกูต้องได้100 คะแนนเต็มชัวร์ใช่ครับสมัยนี้เราใช้ Google Translate เพื่อแปลภาษาก็ได้นะครับแต่เราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะนะเมื่อคุณโดนครูต่างชาติด่าแต่คุณไม่โกรธเพราะคุณฟังไม่รู้เรื่องเอาซี่มึงด่ากูเลยซี่กูฟังมึงไม่รู้เรื่องอยู่แล้วโอเคผมรู้เหตุผลที่คุณใช้ Google Translate ทำข้อสอบแล้วแหละ DAY ไม่ใช่เรื่องยากไม่มีที่จับมือถือกูใช้เกิบแทนก็ได้วะเดี๋ยวช้างดาวมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะได้ดิเพื่อนมึงลองไปทำดูโคตรเจ๋งเจ็บกว่าการจากลาคือต้องพาเมียมาเกณฑ์ทหาร โอ้ยเจ็บเหลือเกินเพิ่งมารู้ว่าเมียกูเป็นราอู <laughs> วันที่เปิดเผยความจริงของหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านก็คือวันเกณฑ์ทหารเพราะเธอจะไปเกณฑ์ทหารด้วยหมดกันสาวที่กูแอบชอบชอบหายดีนักใช่ไหมกูล็อกเลยมึงรักของกูไม่ได้หรอกถ้ามึงจะขโมยมึงก็ต้องขโมยไปทั้งหมดนะใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่เถอะนะผมอีกคนได้บอกไว้ส่วนผมอีกคนไม่ขี้เกียจขอนอนอยู่บ้านสบายๆดีกว่ากูขอร้องละรีบขึ้นไปทำการบ้านให้กูทีสองตัวตนในตัวคุณกำลังทะเลาะกันฮะเมื่อพูดถึงงานคอสเพย์ปีนี้ว่าผมจะใส่ชุดอะไรไปนี่เลยชุดเกราะไมคราฟไงล่ะมีทั้งชุดเกราะเหล็กชุดเกราะเพชรและก็ชุดเกราะทองเด่นที่สุดในงานแน่นอนชัวร์โดบิตะถามโดเรมอนโดเรมอนฉันอ่านที่เขาเขียนไม่ออกนะช่วยฉันหน่อยสิพี่แรงยีกามันจะกระดานนะฮะภาษาอะไรของมันวะโดราเอมอนฉันพอมีของพิเศษให้นายนะโดบิตะเอาไปเลยวุ้นแปลภาษาสกอย
เอาไปแปลแล้วก็อ่านซะ
สมัยนี้ภาษาสกอยเขาต้องใช้วุ้นแปลภาษากันแล้วเหรอวะเนี่ยใช่แล้วภาษาเด็กแว้นสมัยนี้อ่านยากชิบกายอย่างเช่น
ทำไรคะอย่ามันนะคะพี่อายุเท่าไหร่คะสลับอักหน่อยค่ะทักนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
มึงเอาพจนานุกรมไทยไปอ่านไป
ถ้ามึงจะพิมพ์ผิดขนาดนี้
เพื่อนมึงกลัวผีไหมไม่กูไม่กลัวแล้วที่มึงใส่นี่คืออะไรก็เครื่องรางของขลังไงเพื่อนตีความศักดิ์สิทธิ์บวกหนึ่งไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเพื่อนกูใส่เพื่อความเท่เฉยๆกันผีไม่ได้หรอกปลอมทั้งนั้นเมียถามว่า
ที่รักเขาอ้วนมากไหม
ไม่เลยที่รักผมรักในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว
งั้นอุ้มเขาไปตู้เย็นหน่อยสิเขาหิว
รอนี่นะผมอุ้มตู้เย็นมาน่าจะง่ายกว่า
ฮะมึงว่าอะไรนะนี่มึงว่ากูอ้วนใช่ไหม
ใช่แล้วมึงอ้วนกว่าตู้เย็นอีกกูก็เลยยกตู้เย็นดีกว่ามันเบากว่านี่มันคือกาวที่กำลังหกอยู่โอ้โหกลัวมันไม่ใช่กาวแล้วนี่มันน้ำคำชัดๆเมื่ออาจารย์ด่าคนข้างหลังห้องให้เลิกคุยกันสักทีเลิกคุยกันสักทีดิเฮ้ยจะคุยอะไรกันนักหนาวะคนที่นั่งหน้าอู้ อุ้ยเต็มปากเต็มคำเลยอาจารย์พี่อาจารย์แปรงฟันมาไหมเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยทำไมกลิ่นเหมือนน้ำพริกกะปิจังเลยวะไม่ครูไม่ได้แปรงฟันฮะได้จ้ะที่รักเดี๋ยวขอสอบก่อนนะสอบเสร็จเดี๋ยวทักไปหาอีกรอบนะ
ฮันแน่เวลาสอบแอบเล่นโทรศัพท์มึงโดนกูปรับสอบตกแน่สวยแล้วเพื่อนกูลืมบอกว่าครูมองมึงอยู่
หลังจากนอนเฝ้าสาขามานานล่าสุดได้บรรจุเป็นพนักงานแล้วหมาไอโบหน้าเซเว่นได้เป็นพนักงานแล้ววันนี้ดีใจกับมันด้วยครับ
ไม่ต้องนั่งข้างหน้ารอแอร์เปิดและมึงเข้าไปนอนข้างในเลยเฝ้าโจรได้ด้วย
เครื่องรางของนำโชคผมในตอนเช้าก่อนเข้าสอบ
นี่ลูกช่วยพ่อเดาข้อสอบให้ได้100 คะแนนทีเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงอาหารหมาเพชรดีกรีให้1กระสอบ
ได้เลยพ่อเดี๋ยวพาเดาเองอันนี้ตอบขอไข่นะพ่อ
หมานี่นับไปเครื่องรางของขลังได้ด้วยเหรอวะแล้วมันเอาเข้าไปในห้องสอบได้ยังไงความยากลำบากของการทำคลิปของพี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์
ก็คือแตงโมบางลูกมันไม่ได้อ่อนแอนะสิดูดิกูกำลังจะผ่าแตงโมมีดกูหักคามือเลย
โปรดเช็คสภาพอุปกรณ์ของคุณก่อนผ่าแตงโมด้วยนะครับเพื่อนที่อยู่ดีๆก็พูดเพราะขึ้นไม่หยาบคายอ๋อว่าไงจ้าสุดหล่อผมที่รับไม่ได้แล้วอยากให้มันด่าผม
มึงด่ากูสิมึงด่ากูเร็วมึงไม่ใช่เพื่อนกูมึงผิดปกติแล้วปกติมึงจะด่ากูไม่ใช่เหรอ
วันนี้เพื่อนมาแปลกเพื่อนต้องชวนกูไปห้องน้ำแล้วไปเก็บสบู่แน่ๆเลย
อย่าไว้ใจมันเพื่อน
ผมรู้ว่าใครๆก็คิดสิ่งนี้บินด้วยพลังงานน้ำคุณจะสามารถบินได้สูงเท่าที่แรงดันน้ำจะบินได้ใช่ครับผมก็เคยทำแบบนี้กับปืนฉีดน้ำพ่อซึ่งแรงดันมันน้อยเหลือเกินนะผมบินไม่ได้พ่อบอกว่า
เล่นโทรศัพท์มากๆระวังตาจะเสียนะลูก
โทรศัพท์ของผมเปิดหน้าจอพอประมาณไม่ให้แสงแยงตามากเกินไปโทรศัพท์ของพ่อ
เปิดแสงให้ชัดที่สุดเพราะตาพ่อจะไม่เหลือและพ่อควรเตือนตัวเองมากกว่านะพ่อลดแสงลงบ้างก็ดีเดี๋ยวตาบอด
เมื่อเกมเมอร์ป่วยแล้วต้องเข้าโรงพยาบาล
กูจะไม่ยอมนอนเป็นผักโง่ๆหรอกเว้ยมึงมาเลยกูจะลากหัวคมๆมันนี่แหละ
แม้จะป่วยก็ยังเล่นเกมได้แต่ขอแนะนำน้องๆถ้าป่วยให้นอนพักเฉยๆและให้ร่างกายดีก่อนค่อยไปเล่นเกมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า